สวัสดีครับ บริษัทสกายไลน์เมดิคอลครับ เอ่อ เราจะมาสาธิตเครื่อง BiPAP BYOND บี ยี่สิบห้า ที และ บี สามสิบ เอฟ นะครับ ข้างในกระเป๋าที่ให้ไปก็จะมี ท่อเครื่องปลั๊กไฟและหน้ากากนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็เอาท่อออกมาก่อนนะครับผม และเครื่องก็จะมีอยู่สองฝั่ง เครื่องก็จะมีอยู่สองฝั่งอย่างนี้นะครับ เราเครื่องออกมา ฝั่งด้านอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวทำความชื้นนะครับ ตอนที่ออกมาเนี่ยก็จะแยกกันอย่างนี้นะครับผม ปลั๊กไฟ และหน้ากากนะครับ ก่อนอื่นเลย เราก็เอาตัวปลั๊กไฟเนี่ยนะครับ เสียบเข้ากับตัวเครื่องตรงนี้นะครับผม ในกรณีที่ไม่ใช้น้ำสามารถเอาท่อลมมาต่อเข้ากับตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ใช้น้ำเราก็จะเอามาประกบคู่กัน เสียบเข้าไปตรงๆ ให้ตรงนี้ดีด ถ้าไม่ตรงหรือว่าใส่ไม่เข้ากันนะครับ สภาพจะเป็นอย่างนี้นะครับ เท่ากับว่าจะมีลมรั่วได้ แล้วก็ใส่ไม่สนิทนะครับผม ถ้าสนิทมันจะเรียบอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเปิดเครื่องโดยการดันตรงนี้นะครับ ดันไปทางทางขวามือของของคนไข้นะครับ ดันและเปิดขึ้นมานะครับ เอานิ้วชี้สอดเข้าไปแล้วยกขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเอาตัวกระบอกน้ำนี้ไปเติมน้ำนะครับ วิธีการเติมน้ำเอานิ้วโป้งค้ำเอาไว้ตรงฝาข้างบนนะครับ แล้วเอานิ้วชี้สอดเข้าไปข้างล่างตรงที่เปิดนะฮะ มันก็จะดีดออกมา ห้ามเปิดอย่างนี้นะครับ เพราะทำเอ่อสามารถทำให้เอ่อตัวฝาตัวตัวตัวกิฟล็อกเนี่ยหลุดหรือหักได้นะครับ เพราะงั้นให้เปิดแค่ตรงฝาบนตรงนี้นะครับ ทำเหมือนกันสองข้างนะครับ แล้วก็เปิดฝาขึ้นมา สไลด์ออก เติมน้ำแค่ข้างใต้เส้นแม็กนะครับ ข้างใต้เส้นแม็กจะมีขีดทึบอยู่นะครับ พอเติมน้ำเสร็จแล้ว ให้สไลด์ใส่ข้างหลังไปก่อนนะครับ โดยการใส่ให้สนิทกัน แล้วปิดลงมา ปิดตัวกิฟล็อกสองข้าง เอานิ้วชี้สอดเข้าไปแล้วยกขึ้นมา ใส่เข้าไปให้เหมือนเดิม ไม่ต้องกดนะครับ ค่อยๆปล่อยไปอย่างนี้แล้วปิดฝา หลังจากนั้น เราก็เสียบปลั๊กพร้อมใช้งานครับ ปุ่มที่หน้าเครื่องฝั่งฝั่งซ้ายจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นปุ่ม ปิดแจ้งเตือนอะลามนะครับผม และปุ่มกลมๆอันนี้เป็นปุ่มเอาไว้เลือกเมนูนะฮะ เมื่อพร้อมใช้งานแล้ว เราก็จะเอาท่อลมมาต่อเข้ากับตรง จุกตรงข้างขวาบนนี้นะครับ ปึ๊บ อีกข้างหนึ่งเสียบเข้ากับหน้ากากครับ